มา ใช่ตัดหัวตัดท้ายเลยมา2ตัด3ใช่ป่ะ2อยู่ไหน ไม่โดน <laughs> 2ตัด3เหลือ1นะฮะ2ตัด3เหลือ1แล้วก็11ตัด22ใช่ไหม11ตัด22จะเหลือ12อยู่ข้างล่าง ถูกปะ แล้วก็22ตัด12เพราะนั้นชั้นที่อันตรภาคชั้นจะอยู่คือชั้นนี้ โอเคไหม ผู้ผิดชั้นที่มัธยฐานจะอยู่คือชั้นนี้โอเคไหม อยู่ในอันตรภาคชั้นนี้ <laughs> อ่ะแทนสูตรมา แทนสูตรมา L ก็คือขอบล่างของชั้นนี้ถูกป่ะ ขอบล่างชั้นนี้เท่าไหร่ฮะ 9.5 ใช่ไหม ดูให้ดี 9.5 นะ บวก n ส่วน2 n มันเท่าไหร่ฮะ60ใช่ป่ะ n ส่วน2คือ30ลบ ซิกมา FL คือ ซิก มันคืออะไรอ่ะไปดูในความหมายสูตรดิจำไม่ได้ละซิกมา FL คืออะไร นับตัว L ไหม นับชั้นนี้ไหม ก็แปลว่านับแต่ชั้นที่น้อยกว่ามันก็คือเท่าไหร่วะ3 3บวก22ป่ะ3บวก22ก็คือ25มา ลบ25 I คือความกว้างของอันตรภาคชั้นนับยังไงความกว้างอันตรภาคชั้น เอาขอบบนลบขอบล่างถูกปะความกว้างอันตรภาคชั้นอะ 14.5 ลบ 9.5 ได้เท่าไหร่ ได้5ได้5ส่วนได้ FM FM คืออะไร ชั้นนี้ใช่ไหมความถี่ที่ชั้นนี้มีอยู่22จบคิดเลขนี้ออกมา ออกแล้วเนี่ยแค่นี้ข้างบนได้เท่าไหร่นี่ ได้5 5คูณ5เป็น25 กดเครื่องก็ได้มา มันก็คือ25ส่วนด้วย22ถูกปะ แล้วก็บวกเข้าไปด้วย 9.5 คำตอบคือ 10.64 ครับผม จบ เห็นไหมเราบอกแล้วว่ามันไม่ยาก คือ สถิติอะแค่มองให้ออกว่า1เขาถามเรื่องอะไร ถูกปะเขาถามเรื่องอะไร2เอาสูตรเรื่องนั้นมาใส่3แทนค่าให้ถูก3แทนค่าให้ถูกแล้วออกเลยคิดเลขแล้วออกเลย ไม่ยาก <laughs> เลขมันเยอะ <laughs> แทนค่าให้ถูกแล้วออกเลยนะฮะ